โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญ ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแม่ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ลิ้นกูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
โอ้โห
เออ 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 ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ฝากฝากด้วย ขอบคุณครับ วอนพ่อกลวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแม่ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้า กู ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับนะ โอ้ยปวดหลัง ขอบคุณครับแม่
ไลอันไลอัน
ครับพี่
ฝากบอกด้วยเอ้ยพิธีกรยืนหมาเป็น ปวดหลัง
แหมดูมันบ่นสิปวดหลัง <laughs> บ่นน่าอิจฉาเหลือเกิน
ใช่
โอเค ขอบคุณครับแม่ แม่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่
แม่แน่
อ่า
มึงนี่โกหก
เขาเรียกว่าอยู่เป็นพี่
ครับ
ครับผม
ครับอ่ะสิบ
อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์จากมาลัยจะแบ่งให้พิธีกรนะครับผม
ครับผม เฮ้ยบอกบอกตอนไหนครับเนี่ย ขอบคุณครับแม่ อ่ะเดี๋ยวสนุกสนานกันครับกับบทเพลงหกสิบยังแจ๋วครับ
โอ้โห
สามสิบก็พอแล้ว
อ่ะ
เราแถมไม่สองรอบไง
อ๋ออ๋อสองรอบพี่
สองรอบสองรอบ ขอบคุณครับ
จ้ะ
อ่ะข้างหลังถ้าไม่ทันโอนมาให้พิธีกรบ้างก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับแม่ มา ขอบคุณครับ เฮ้ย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  ขอบคุณครับผม ขอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุหกสิบ
โอ้โห
หกสิบทำไมยังสวย ยังตึงยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ละโทใครละจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว แปดสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนเท่าไหร่นะยี่สิบ แม่แก้มสองหยิบ ยี่สิบดูสิยังสวย กระโดดด้วยเหรอแม่ นี่ไม่ไหว อะไรนะ โซโล่จะเข้าถูกไหม อะโทใครน่าจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ยี่สิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วซะจนหน้าจีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอน เจ็ดสิบแม่แก้มเจ็ดหยิบ เจ็ดสิบดูสิอย่างสวย อ่ะยาวไป ห้าสิบดูสิยังสวยเอาหกสิบดูสิยังสวยเอาไปไหมเจ็ดสิบดูสิยังสวย แปดสิบดูสิยังสวยเก้าสิบหนึ่งร้อย ดูสิยังสวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไลอ้อนร้องมาได้ยังไงแปดสิบยังสวย
พี่
ยังไงครับแม่แม่บอกเอาอีกใช่ไหมฮะ โอ้โห
โอ้โห
เอาร้องเพลงอีกแม่ไม่ใช่งานเราแม่
โอ้โห
งานน้องสัน
งานเพื่อนหนูแม่
โอ้เอาให้รางวัล
ขอบคุณครับแม่
โอ้แม่ให้ไลอ้อนอีกแล้วไม่มีรางวัลข้างเคียงเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หวย
แม่จ๋า
เออโอ้ขอบคุณมาก
มาอีก
อ๋อขอบคุณครับ
ครับแม่
แล้ว
มาอีก
โอ้ย
โอ
ขอบคุณครับแม่
้ นี
นี่เป็น่ไง
อ่า
เป็นที่อ่ะเดี๋ยวรอให้น้อง
ลักษณะนี้ถ้าจะไหลแก้วแล้ว
แม่จ๋างานวันนั้นมีพิธีกรไหมแม่
รับรางวัลเรื่อยๆ
เรารับพิธีกรทั่วราชอาณาจักรเลยพี่เองเนาะ
เออใช่รับงานคู่ไป
ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับผมและอ่ะคนต่อไปนะฮะพี่มือกีตาร์มาหนึ่งเพลง
อืม
พอแล้วนี่นี่น้องน้องให้นะน้อง
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคนสวย
ใครไม่มีเก้าอี้นะครับยี่สิบบาทนะฮะสามารถติดต่อได้เลย
เมื่อกี้แม่มาถามกูข้างหลังแม่มาถามกูข้างหลัง
อ่า ครับผม
กูพกมาจากบ้านนี่กูนั่งได้ไหม
ได้ได้ ยี่สิบบาทนะฮะนี่พี่พี่ผู้ชายขวามือด้านด้านนี้มีพวงมาลัยด้วยนะครับผม
เออเอามีพวงมาลัยนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วสวัสดีนี่ชั้นสองเลยนะบนสิบล้อเลยเห็นไหมนะ
พวงละ
ใช่ครับ วี ไอ พี พี่
วี ไอพีเลย
ครับ
วี ไอ พี ครับ
อ่ะยังไงอะไรอันจ๋า
ร้องเรียบร้อยโอ้โอเคเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวน้องเมื่อยหนักแบงค์นั่นแหละเดี๋ยวให้น้องไปพัก
ครับผม เดี๋ยวเชิญพี่สาวมา
อ่าพี่สาวเชิญครับน้องปุยปิยนุช
ครับเชิญพี่ปุยครับ
ชายเชิญครับ
อ่ะเสียงปรบมือพี่ปุยจ้า
ปุยปิยนุชครับเชิญครับมีอะไรจะพูดจะคุยอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอฟ
นี่มาแล้ว
ซี น้องไลอันนะคะ น้องฟอร์ม น้องซันนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องลีโอนะคะ บ้านหมิวบ้านปุยด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ โอ้โหมันจะคำนับอะไรขนาดนั้น
สนิทกันสนิทกัน
ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงจากปุยกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ครับ
วันนี้มาฝากสองเพลงค่ะ
อ่ะลุกขึ้นยกย้ายได้จากด้านซ้ายด้วย
คีย์ไหนวะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you
Happy birthday to you
To you
Happy birthday to you
To you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you
Happy birthday to you
To you
Happy birthday to you
To you
Happy birthday Happy birthday
ขอพรให้ตัวเองจ้ะ
เว้ย
ขอพรก่อนเลยเจ๊
ครับ ขอให้ได้เงินดิจิตอลงวดหน้า Happy birthday
Day to
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุขสันต์วันเกิดพี่ปุยปิยนุชจ้ะ ครับผมอ่าผมไม่มีอะไรจะให้พี่ปุย อ่ะเอานี้เลยแล้วกัน
น้องไลอันน้องไลอันสนใจให้รางวัลพี่ไหม
ครับ ไปหลังเวทีดีกว่าเจ๊
แม่มีแอบไปให้ส่วนตัว
มันถอดลำบากเจ๊
ออกลายน้อง
พูดไม่ต้องกระซิบ
น้องเราเริ่มออกลายแล้วเว้ยซัน
ไม่อยู่ตรงนี้กระซิบทำไมเนี่ย ใครอยากกระซิบเป็นไรอันเลย
อ่ะอวยพรอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพร
อวยพรหน่อยครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นเค้กนะครับเนื่องด้วยวันเกิดของพี่ปุยนะครับแล้วแล้วเลยมาแล้วด้วยนะครับแล้วเนื่องด้วยวันนี้ศิลปินยุ้งข้าว
ครับ
ไรอันพี่ฟอร์มแล้วก็หลายๆคนเลยนะครับเราร่วมตั้งใจและครอบครัวซันให้จัดให้ให้ย้อนหลังดีกว่าเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ครับ
เต็มที่เลย
ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เป็นที่รักของแฟนเพลงหลายๆท่านนะครับชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยแล้วก็ร้านคาเฟ่ของเขาเปิดอยู่ตอนนี้
อ่ะเปิดแล้วนะครับผม
ให้มั่งคั่งด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมจ้าง อาร์ เอส เอฟ ไปร้องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องบอกกับแม่ๆก่อนนะครับว่าขอบคุณมากแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่แต่แต่แต่เราอาจจะร้องไม่ได้เยอะเลยเพราะว่ามีทำแสดงลิเกด้วยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมจัดย้อนหลังคอนเสิร์ตสามคนรวดเลยมาตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ
เป็นสามบวกสองพิธีกรด้วย
อ๋อได้ คือมึงไปไหนต้องมีกูสองคน
ครับถ้าถ้าเราทางทางบ้านผมต้อนรับไม่ดีหรือว่าผิดพลาดยังไงขอประทานอภัยด้วย
ครับ
แต่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาร่วมสนุกในงานไหว้ครูนะครับอ่ะเนื่องด้วยเป่าเค้กหรือยังครับ
เป่าไปแล้วครับผมเป่าไปแล้ว
อ๋อเป่าแล้วเหรอ โอเค คราวนี้เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยร้องเพลงดีกว่าครับเอาเอาขอถ่ายรูปรวมก่อนดีกว่า
ได้ได้ครับครับ
ชุดแรกเลยอ่ะขอกล้องด้วยครับแอดมินครับขอกล้องด้วยครับ
มามาถ่ายรูปหน่อยฮะ
กล้องทุกๆบ้านถ่ายรูปได้นะฮะมาเลยครับตอนนี้
มาถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
มาเลยครับ ขอถ่ายรูปรวมไว้ก่อนชุดแรก
ได้ได้ได้
แต่ชุดหลังมีอีกนะฮะ
ครับ
มาเลยฮะ
ครับ
โอเคนี่
ไหนอ่ะ
อ่า
กล้องบ้านน้องไรอันใช่ไหมฮะ
เทส
มา บ้านผมตากล้อง
ยังไงฮะ
เยอะมากเลยนะฮะแต่ตอน
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ไหนอ่ะ
เช้าเช้าเช้านี่เยอะแต่เย็น
แล้วตอนนี้
เมา
เมาแล้วนะฮะ
ก็มึงให้เขาแดกตั้งแต่เช้า
แล้วคอยดูนะพรุ่งนี้นะ เออ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ
แม่ แม่ แม่ใส่เสื้อหนูอยู่ไหม
ไรอันร้องลิเกอวยพรพี่ปุยหน่อย
ฮะ
ถูก
ไม่เป็น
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 โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับได้ภาพเลยนะครับขอบคุณมากครับอ่ะปรบมือให้พวกเราหน่อย
อีกไหม ปรบมือ
เย้
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มาเดี๋ยวฟังเพลงกันจริงๆแล้วเนาะ
ครับจริงๆแล้วอันนี้ของจริงแล้วเชิญครับ
โอเคค่ะ